ตับ ตรงนี้ใกล้เสร็จแล้ว
กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
กำลังซ่อมถนนครับ
เหรอโอ
ถนนพังรถไหลมา
้ โอเคเอาคนให้น้องหน่อยครับน้องอยากได้คน
ไม่ได้เลย รถไต่มา
โอเคน้องหยิบอะไรครับ
ถนนพังเลยเป็นน้ำที่ตรงแบบนี้ตรงนี้ทำเสร็จแล้วมาได้
อื มอ๋อ เหรอครับโอเค
แต่ตรงนี้มาไม่ได้
รถอยากไปแล้วนะ
ทำอยู่ ได้ ตรงนี้ อันนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็กำลังเทปูน
อ๋อเทปูนอยู่แล้ว
เทปูนอีก
อ๋อทำถนนใช่ไหมครับเนี่ย อ่าน้องตอมก็ขนดินใช่ไหมครับ เดิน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  เดินเดินเดินเออเทดำโอเค
พี่ก็กำลังซ่อมถนนกำลังจะเสร็จ
เหรอ
แต่ตรงนี้เป็นปูนอยู่มาไม่ได้
โอ้เสื้อสีขาวจังเลยครับสอง
ก็มันไหลมาตรงนี้ดิครับ
อ่าครับครับ น้องตอมก็ให้พี่เล่นด้วยนะน้องตอมนะ
ผมกำลังจะขุด
จืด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 น้องตอมก็อยากเล่นด้วยนะครับ
ไป ซ่อมถนน
แต่ว่าอยากเล่นหลุมเดียวกัน
อยู่ตรงนี้
<laughs> โอ้
ดู
น้องตอมคนเล่นน้ำเหรอครับ
วัดจิ้ม